คุณพ่อดุมากค่ะดุตั้งแต่จำความได้เลยด้วยความที่เขาเป็นตำรวจแล้วขวัญเป็นลูกสาวเป็นลูกคนสุดท้องอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบอยากให้ลูกเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้แบบเป็นกุลสตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ขวัญนะค่อนข้างจะนิสัย ขวัญมีเพื่อนผู้ชายเยอะเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างจะเล่นอะไรที่มันซ่าๆหน่อยอะไรเงี้ยปีนป่ายไต่กำแพงหรือว่าแบบชอบเล่นเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์หรือบางทีตอนเด็กๆเดินไปก็ เคี้ยวอาหารไปเป็นไม้เสียบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็จะดุคุณพ่อไม่ให้แม้แต่กระทั่งแบบว่า เดินไปแล้วเคี้ยวอาหารไปแบบเป็นไม้กินไส้กรอกก็ไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งก็ไม่ได้คุณพ่อบอกว่าผู้หญิงไม่ควรจะเคี้ยวหมากฝรั่งไม่สุภาพผมก็แบบฮะขนาดนี้เลยออกเกินไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างว่าค่ะยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุแต่ว่าแบบคุณพ่อก็จะมีวิธีที่ทำให้เราเกรงใจไป